ไปดูฝั่งต่างประเทศกันบ้างครับอย่างเรื่องของเมียนมาเองหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านที่มันดาเลย์ประชาชนเนี่ยยังไม่กล้ากลับเข้าไปในบ้านของตัวเองครับ เพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มาเนี่ยเกิด after shock ตามมาไม่หยุดเลย ประชาชนก็แน่นอนว่า กลัวที่จะเกิดขึ้นอีก กลัวบ้านจะพังถล่มลงมาอีกครับ สถานการณ์หลังเหตุแผ่นดินไหวขนาดความรุนแรง 7.7 ในเมียนมาที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ขณะนี้เริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับระบบสาธารณสุขที่นอกจากจะได้รับความเสียหายจากแรงสั่นสะเทือนแล้ว ยังต้องดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากเกินกว่าจะรองรับไหวครับ โดยองค์การอนามัยโลกได้ออกมาเตือนด้วย ถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดโรคระบาดได้
ค่ะ
ขณะที่ประชาชนในเมืองบันดาเลซึ่งอยู่ใกล้กับศูนย์กลางแผ่นดินไหวที่สุดเนี่ยยังต้องพักอาศัยอยู่ในพื้นที่กลางแจ้งเพื่อความปลอดภัย หลังจากตลอดหลายวันที่ผ่านมายังคงเกิด after shock อย่างต่อเนื่อง โดยสหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศหรือ IFRC เปิดเผยว่าประชาชนในเมืองบันดาเลต้องใช้พื้นที่ริมถนนเป็นสถานที่พักพิง เนื่องจากยังรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจาก after shock เป็นจำนวนมาก แต่สิ่งที่น่ากังวลในขณะนี้ก็คืออากาศที่ร้อนจัด และการเข้าถึงน้ำดื่มและอาหาร และสถานที่ในร่มเนี่ยตอนนี้เนี่ย มีขนาดที่จำกัดครับไม่สามารถจะเข้าถึงและเพียงพอ อย่างเมื่อวานนี้ 31 มีนาคม รัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยได้รายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวจำนวน 2,056 ศพ ซึ่งที่เมืองมันดาเลเพียงแค่แห่งเดียวเนี่ยมีผู้เสียชีวิตไปแล้วไม่น้อยกว่า 800 ศพครับ โดยในช่วงเวลาที่เกิดแผ่นดินไหวมีรายงานการเกิดเพลิงไหม้ใหญ่หลายจุด แรงสั่นสะเทือนยังทำให้วัดแห่งหนึ่ง พังถล่มลงมา ในระหว่างที่มีพระสงฆ์ประมาณ 200 รูปกำลังสอบอยู่ โดยหน่วยงานดับเพลิงเปิดเผยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าสามารถช่วยชีวิตพระสงฆ์ออกมาได้จำนวน 55 รูป ส่วนที่ติดอยู่ในนั้นอีกประมาณ 150 รูปครับ
อืม
ยังคงเดินหน้าค้นหาต่อไป ด้านเครือข่ายมุสลิมเมียนมาเปิดเผยว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น ส่งผลให้มัสยิดเก่าเกือบ 50 แห่ง พังถล่มในภูมิภาคมันดาเลและภูมิภาคสกาย และคาดว่ามีผู้เสียชีวิตที่เป็นศาสนิกชนมุสลิมประมาณ 500-700 คน นอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากในเมืองมันดาเลทำให้สถานฌาปนกิจในพื้นที่ไม่สามารถรองรับได้
ค่ะ
ทำให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตต้องเผาศพรวมกัน
身后的这一个酒店是不出来草莽的，
หรือต้องเผาศพกลางแจ้งไปเลยครับ ขณะที่ดร.มาร์กาเร็ตแฮร์ริส
现在呢正在商量如何来处理解决。
โฆษก องค์การอนามัยโลกหรือ WHO เนี่ยออกมาบอกว่าแผ่นดินไหวทำให้โรงพยาบาลหลายแห่งในเมียนมาได้รับความเสียหาย โดยอย่างน้อย 3 แห่งเนี่ยพังถล่ม ขณะที่อีก 22 แห่งก็ได้รับความเสียหายบางส่วน และก็ปฏิบัติงานได้ไม่เต็มที่ครับ ส่วนโรงพยาบาลที่ยังทำงานได้ ตอนนี้ต้องดูแลผู้ป่วยจำนวนมากเกินขีดความสามารถ อีกทั้งสถานการณ์ในขณะนี้ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคระบาด ไม่ว่าจะเป็นอหิวาตกโรค โดยที่ภูมิภาคสกาเนี่ยเริ่มมีกลิ่นของศพผู้เสียชีวิตลอยคละคลุ้งไปตามกระแสลมแล้วครับ
ค่ะก็ให้กำลังใจนะคะเห็นว่าทางฝั่งไทยเองก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือด้วยในด้านมนุษยธรรมนั่นเองค่ะ
ครับ
ทีนี้ทางฝั่งของกองทัพเมียนมานะคะเขาห้ามสื่อต่างชาติเข้าพื้นที่รายงานข่าวแผ่นดินไหวโดยบอกว่าปัญหาเรื่องที่พักบ้างไฟฟ้าดับบ้างน้ำไม่พอใช้บ้างค่ะ
อืม
สำนักข่าวอิรวดีรายงานว่ากองทัพเมียนมาปฏิเสธไม่ให้สื่อต่างชาติรายงานข่าวแผ่นดินไหวโดยพลตรีซอมินตุนโฆษกรัฐบาลกล่าวผ่านข้อความเสียงถึงกลุ่มสื่อในสังกัดรัฐบาลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่า เป็นเพราะว่าปัญหาเรื่องของที่พักไฟฟ้าดับน้ำไม่พอใช้แล้วเจ้าหน้าที่รัฐบาลต้องเร่งช่วยเหลือตั้งแต่ระดับภูมิภาคถึงระดับอำเภอปัจจุบันสื่อต่างประเทศที่ประจำอยู่ในเมียนมาค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็องค์กรข่าวที่สนับสนุนรัฐบาลเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้รายงานข่าวจากพื้นที่ประสบภัยขณะเดียวกันสื่ออิสระของเมียนมาส่วนใหญ่ถูกกองทัพบังคับให้ลี้ภัยจากการปราบปรามของกองทัพนั่นเองกำลัง ถือว่าการรายงานข่าวในพื้นที่เนี่ยเป็นอะไรที่คนก็อยากจะติดตามอยากจะอัปเดตนะคะก็ทำให้สื่ออิสระเหล่านี้ก็ต้องอาศัยการรายงานข่าวนะจากไปสัมภาษณ์พี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้างนะคะแล้วก็มีนักข่าวใต้ดินภายในประเทศนั่นเองสอดคล้องกับสำนักข่าว BBC ที่รายงานว่ารัฐบาลทหารเมียนมามาควบคุมสื่อวิทยุโทรทัศน์สิ่งพิมพ์และก็ออนไลน์ในท้องถิ่นเกือบทั้งหมดแล้วและการใช้งานอินเทอร์เน็ตนั้นยังถูกจำกัดอีกด้วย
อืม ครับ
สัญญาณมือถือในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะ ก็ ทำให้ผู้คนนั้นก็หลายหมื่นคนเลยทีเดียวค่ะก็ไม่สามารถเข้าถึงเรื่องของสัญญาณมือถือด้วยผู้คนก็ไม่ได้รับทราบนะคะว่าตอนนี้นะสัญญาณ ไฟฟ้าน้ำใช้ได้ไม่ได้อะไรอย่างไรเนี่ยค่ะคนก็เลยต้องอยู่กันอย่างนั้นนะคะไม่มีไฟฟ้าใช้โดยนักข่าวต่างชาติก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในพื้นที่ภายในประเทศเมียนมาอย่างเป็นทางการค่ะ
อืม ครับ ครับ
ประกาศแบบนี้นะคะจากโฆษกรัฐบาลของเมียนมานั่นเอง
ขยับไปที่ฝั่งจีนกันบ้างครับตอนนี้สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวันนี่ต้องบอกว่าเข้าใกล้สู่จุดเดือดเข้าไปอีกครั้งหลังจากจีนเนี่ยส่งกองทัพบกกองทัพเรือและกองกำลังขีปนาวุธซ้อมรบ รอบเกาะไต้หวันเลยทีเดียวครับ 1 เมษายนครับกองบัญชาการภาคตะวันออกของกองทัพจีนประกาศเริ่มการซ้อมรบร่วมของกองทัพบกกองทัพเรือและกองกำลังขีปนาวุธในพื้นที่รอบเกาะไต้หวันโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเตือนอย่างรุนแรงและเป็นการป้องปรามอย่างมีประสิทธิภาพต่อเอกราชของไต้หวัน การซ้อมรบครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากเมื่อเดือนที่แล้วที่ไล่ชิงเต๋อประธานาธิบดีของไต้หวันเรียกรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ว่าเป็นกองกำลังต่างชาติที่เป็นศัตรูครับ
อืม
ที่ผ่านมาจีนเนี่ยมองว่าไต้หวันเป็นดินแดนของเขามาตลอดและประกาศพร้อมใช้กำลังเข้าควบคุมไต้หวันมาโดยตลอด ทางการจีนเนี่ยประนามไล่ชิงเต๋อบอกว่าเป็นผู้แบ่งแยกดินแดน และเผยแพร่วิดีโอที่แนบมากับการประกาศซ้อมรบบอกว่าจีนเนี่ยได้เปลี่ยนภาพประธานาธิบดีเป็น แมลงการ์ตูนที่ถูกคีบด้วยตะเกียบ2อันเหนือไต้หวันที่กำลังลุกไหม้ พร้อมข้อความว่าปรสิตวางยาพิษเกาะไต้หวัน
อืม
ปรสิตทำลายเกาะให้กลวงปรสิตแสวงหาการทำลายล้างขั้นสุดยอด กองบัญชาการภาคตะวันออกระบุว่าการซ้อมรบเน้นที่การลาดตระเวนเตรียมพร้อมรบในทะเลและทางอากาศการยึดการควบคุมที่ครอบคลุมการโจมตีเป้าหมายทางทะเลและทางบกและการกำหนดมาตรการปิดล้อมในพื้นที่เส้นทางที่สำคัญ ขณะที่กระทรวงกลาโหมไต้หวันออกแถลงการว่าเรือบรรทุกเครื่องบินซานตงของจีนได้เข้าสู่พื้นที่โดยระบุว่าไต้หวันเนี่ยได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือรบไปแล้วรวมถึงเปิดใช้งานระบบขีปนาวุธภาคพื้นดินเตรียมพร้อมไว้ด้วยกลาโหมไต้หวันบอกเลยว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนยังคงเพิ่มกิจกรรมทางทหารในไต้หวันและในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกและกลายเป็นผู้ก่อปัญหารายใหญ่ที่สุดในประชาคมโลก หลังจากการประกาศดังกล่าวครับมีการเผยแพร่วิดีโอโฆษณาชวนเชื่อหลายชุดจากจีนในเวลาสั้นๆโดยแสดงให้เห็นเรือรบและเครื่องบินขับไล่ของจีนกำลัง ล้อมรอบเกาะมีภาพกรุงไทเปถูกเล็งเป็นเป้าจากทางอากาศและยานพาหนะทางทหารลาดตระเวนตามท้องถนนในเมืองด้วยครับ
ค่ะจากจีนจากไต้หวันนะคะไปกันที่อิสราเอลนะคะที่ออกมาสั่งให้ประชาชนในพื้นที่ของกาซาอพยพด่วนค่ะเพราะว่าจะเข้าโจมตีกลุ่มฮามาสแล้วสำนักข่าว BBC รายงานว่ากองกำลังกองทัพของอิสราเอลค่ะประกาศในวันที่ 31 มีนาคมก็คือเมื่อวานนี้นะคะบอกก่อนนะว่าประชาชนต้องออกนอกพื้นที่ประชาชนในพื้นที่ราฟาคายูนิสที่อยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาอพยพไปออกไปจากพื้นที่ซะนะไปที่เขตมนุษยธรรมอัลมาวาซี นี่ก็ ถือว่าเตือนก่อนแต่ก่อนหน้านู้นนะคะเตือนก่อนไม่กี่ชั่วโมงเองก็เลยทำให้ชาวปาเลสไตน์ค่ะเสียชีวิตไป 400 รายเลยทีเดียวนะคะส่วนครั้งนี้เขาก็ประกาศก่อนเป็นวันแล้วล่ะ
ครับ
โดยบอกว่า ให้ออกไปใน2พื้นที่ ราฟาและคานยูนิสนะคะกำลังจะโจมตีกลุ่มฮามาสนั่นเองคุณผู้ชมนี่ถือว่าเป็นการอพยพครั้งใหญ่ที่สุดหลังจากที่อิสราเอลกลับมาปฏิบัติการโจมตีกาซาทั้งภาคพื้นดินแล้วก็อากาศอีกครั้งโดยเขาโจมตีเมื่อวันที่ 18 มีนาคมใช่ไหมคะให้เหตุผลว่าฮามาสนั่นแหละปฏิเสธข้อเสนอหยุดยิงของสหรัฐรวมถึงไม่ยอมปล่อยตัวประกันของอิสราเอลสักที59 คนยังเก็บไว้อยู่เลย พร้อมกับเตือนว่ากองทัพอิสราเอลจะกลับมาโจมตีองค์กรก่อการร้ายในพื้นที่อีกครั้งเลยส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์ค่ะที่ก่อนหน้านี้เขากลับมาที่ราฟาเมื่อ2เดือนที่แล้วใช่ไหมคะมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ยหลังจากที่อิสราเอลและฮามาสเขาตกลงกันในเฟสแรกว่าจะหยุดยิงกลายเป็นว่าพี่น้องในพื้นที่ชาวบ้านในพื้นที่ต้องเร่งอพยพออกจากพื้นที่โดยด่วนค่ะ นี่ต้องใช้ล่อใช้ลานะคะ
อืมครับ
บางบ้านที่เขาอพยพ แล้วก็ยากจนมากๆเลยเนี่ยก็ต้องหาทางดิ้นรนกันไปอย่างไรก็ดีค่ะสำนักงานสิทธิมนุษยชนแห่งประชาชาตินะคะก็
อืม
กล่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าการอพยพนั้นขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็ระบุอีกว่าอิสราเอลนั้นละเลยในการดำเนินการจัดหาที่พักแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือว่ารับรองสภาพความเป็นอยู่ที่เหมาะสมในด้านสุขอนามัยสุขภาพและความปลอดภัยรวมไปถึงการกินนะคะโภชนาการต่างๆด้วย รัฐบาลอิสราเอลกับเน้นย้ำว่าการสั่งการอพยพในครั้งนี้เป็นการปกป้องพลเมืองจากกลุ่มฮามาสต่างหาก ที่ได้ใช้พวกเขานั้นเป็นโล่เป็นกำแพงมนุษย์เพื่อละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอีกทั้งก่อนหน้านี้กองทัพอิสราเอลยืนยันว่ากำลังทำทุกวิถีทางนะคะไม่ให้มีผู้เสียชีวิต กระนั้นก็ดีคุณผู้ชมคะกระทรวงสาธารณสุขของกลุ่มฮามาสค่ะก็ออกมาบอกว่าตั้งแต่การปฏิบัติการโจมตีกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งนั้นปรากฏว่าจำนวนของผู้เสียชีวิตเยอะถึง 1,000 รายค่ะในขณะเดียวกันสหประชาชาติระบุว่าอาหารน้ำยาสำหรับประชากรจำนวน 2 ล้านกว่าคนกำลังจะหมดลงเพราะว่าอิสราเอลนั้นขัดขวางการขนส่งนะคะด้านมนุษยธรรมที่เขาพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่ ไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่ได้ตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคมแล้วค่ะ
ครับ ปิดท้ายกันที่
وينادي أحفاد معك.
สหรัฐกับอิหร่านครับก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์ที่ขู่อิหร่านว่าถ้ายังไม่หยุดให้ความสนับสนุนกบฏฮูตีเนี่ยจะเจอกับภัยพิบัติครั้งรุนแรงแน่นอนรอบนี้อิหร่านออกมาเตือนสหรัฐบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณยิงฉันเนี่ยฉันก็จะตอบโต้อย่างสาสมเช่นเดียวกันครับ อายาตอลเลาะห์อาลี คาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านครับออกมาเตือนว่าอิหร่านเนี่ยจะตอบโต้สหรัฐอย่างสาสมและรุนแรงหากสหรัฐทิ้งระเบิดโจมตีอิหร่านตามคำขู่ของโดนัลด์ทรัมป์ ที่ออกมาขู่ว่าจะทิ้งระเบิดโจมตีอิหร่านหากอิหร่านไม่ยอมบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์ฉบับใหม่กับสหรัฐโดยทรัมป์เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว NBC บอกว่าหากอิหร่านไม่ทำข้อตกลงจะมีการทิ้งระเบิดซึ่งจะเป็นการทิ้งระเบิดที่รุนแรงแบบที่อิหร่านไม่เคยเห็นมาก่อนนอกจากนั้นทรัมป์ยังพูดเรื่องการใช้มาตรการภาษีตอบโต้อิหร่านด้วยหากไม่ยอมทำข้อตกลงนิวเคลียร์ฉบับใหม่ คาเมเนอีเนี่ยบอกว่าเขาไม่คิดว่ามีโอกาสสูงมากเท่าไหร่ที่สหรัฐจะทิ้งระเบิดใส่อิหร่านตามคำขู่ของทรัมป์จริงๆแต่หากสหรัฐเนี่ยทำอะไรก็ตามก่ออันตรายอะไรใดๆให้เกิดขึ้นกับอิหร่านอิหร่านก็จะตอบโต้กลับอย่างสาสมแน่นอน ในส่วนของการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์ฉบับใหม่กับสหรัฐประธานาธิบดีมาซูดเปเซสเคียนของอิหร่านบอกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าอิหร่านจะไม่เจรจาโดยตรงกับสหรัฐแต่ยินดีที่จะเจรจาทางอ้อมต่อไปผ่านประเทศตัวกลางครับ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Matichon TV ด้วยนะครับ